2 ชั่วโมงเต็มที่ผ่านมา คือชีวิตจริงของกระผม นายหอมโสระเวชเป็นบุตรของนางโลมและนางสวนโสระเวชเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2487 ที่บ้านปลาค้าวตำบลปลาค้าว จังหวัดอำนาจเจริญ มีพี่น้อง10 คน ชาย5 คน หญิง5 คน มีอาชีพทำนา หลังจากนั้นจึงเดินทางไปเรียนซ่อมนาฬิกาที่จังหวัดอุบล และได้ภรรยาชื่อสมนา มีลูกชายด้วยกัน1 คน ชื่อสุรศักดิ์ ชื่อเล่นว่าหนอม ที่บ้านสระกำแพงใหญ่ อยู่มาไม่นานต้องเลิกกับภรรยาด้วยความเห็นไม่ตรงกัน จึงเดินทางมาปักหลักที่อุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษได้แต่งงานกับนางสาวรัตน์ชีวิตเริ่มดีขึ้น จึงรวบรวมเงินไปซื้อเครื่องเสียง เครื่องฉายหนัง ตั้งบริการหนังเจริญการช่างภาพยนตร์ แต่ก็ยังไม่ทิ้งอาชีพซ่อมนาฬิกา วันที่ 22 ธันวาคม ปี 2518 เหตุร้ายได้เกิดขึ้นกับผม เมื่อนำภาพยนตร์ไปฉายล้อมผ้ากลางแปลงที่วัดบ้านขาว ตำบลกระแชงใหญ่ อำเภอกันทรลักษ์ผมถูกพวกวัยรุ่นเกเร ยิงเข้าที่กลางหลัง กระสุนตัดเส้นประสาทสัมผัสส่วนล่างจนเป็นอัมพาตเดินไม่ได้ หลังจากนั้นอีก1 ปีคือวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2519 ภรรยาผมก็ถูกมือปืนยิงตายอีก จากวันนั้นจนถึงวันนี้หอมโสระเวชคนนี้ไม่เคยหยุดชีวิต ความพิการไม่ใช่อุปสรรคสำคัญ เพราะผมได้ภรรยาคนสุดท้ายมาเป็นคู่ชีวิต คือคุณบัวสอน ผมจึงมีพลังสู้เพื่อสร้างหลักฐานให้แก่ครอบครัว และสู้เพื่อเจริญการช่าง ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน เราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดในด้านการบันเทิงด้วยระบบแสงสีและจอที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน เราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ท่านด้วยภาพยนตร์ โดยถือคติที่ว่า ความพอใจของท่าน คือความภูมิใจของเรา
นี่คือตำนานเจ้าพ่อทรหดครับ ขอให้ทุกท่านยืนถวายความเคารพแด่พระเจ้าอยู่หัวครับ
ในแผ่นดินจีนกว้างใหญ่ ตำนานแกร่งขึ้นเมื่อได้พบพานกับเหล่าพันธมิตรที่เข้มแข็ง บรรดาพันธมิตรย่อมส่งเสริมศักยภาพซึ่งกันและกัน และรวมพลังจักรวาลไว้ ถูกลิขิตให้ปกครองและพิชิตโลก เป็นนักรบที่มีชะตาชีวิตยิ่งใหญ่
ข้าต้องเป็นผู้นำแห่งกองทัพนี้ และข้าจะถอนรากถอนโคนเหล่ากบฏให้ราบคาบ ใหญ่จากนี้ไปโลกจะสงบ และเจริญรุ่งเรือง
พวกเราสามพี่น้อง ไม่ได้เกิดวันเดียวกัน แต่ขอตายวันเดียวกัน
ไปจัดการพวกมันให้พินาศราบคาบไปเลย นั่นใครกันนะ เป็นความรุ่งเรืองสู่ท่าน